กรี๊ดกันลั่น เนยเฉลยแล้ว น้องของพี่อคิณ ผู้หญิงหรือผู้ชาย แห่ทวงรางวัล เรียกว่าลุ้นกันมานานครับ พี่อคิณนั้นจะได้น้องชายหรือน้องสาว ล่าสุดนั้นครับว่าที่คุณแม่ลูกสองคนสวย อย่างสาวเนยโชติกานะครับ โพสต์คลิปและภาพเปิดกล่อง เฉลยเพศทายาทคนที่สอง พร้อมกับแคปชั่นว่า เฉลยแล้ว น้องๆของพี่อคิณ ใครทายถูกบ้างนะ แฮชแท็ก อคิณ Family โดยเพื่อนๆที่มารอลุ้นกันนะครับ กรี๊ดกันหนัก มีทั้งทายถูกและทายผิด ขณะที่คนบันเทิงนั้นครับ เข้ามาคอมเมนต์ร่วมยินดี แถมแห่ทวงของรางวัลกัน ที่สาวเนยนั้นครับ ประกาศว่าจะแจกรางวัลใครทายถูก โดยเอมมี่มรกตนั้นครับ คอมเมนต์ด้วยว่า ป้าทายถูกขอรางวัลด้วย ครีพัสวีพิษครับ ก็บอกว่าเขาทายถูก เย่ดีใจด้วยนะคะ น้องเนยมีครบแล้ว ลูกสาวลูกชาย สาวเนยนั้นครับยังโพสต์ภาพรัวๆ พร้อมเผยภาพหวานสามีจุ๊บชื่นมื่น พร้อมเค้กน่ารักน่ารัก พร้อมกับแคปชั่นว่า ลูกสองพอแล้วจ้า โดยมีแฟนๆและเพื่อนดารานะครับแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวกันเป็นจำนวนมากว่า เอาอีกแม่ เพิ่มอีกสักคนไม่ได้เหรอครับพี่เนย เอาอีกเอาอีก อยากได้แฝดนะแม่ งานนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวเนยโชติกาและครอบครัวกันด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ